จากทางการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานในเรื่องของ มาตราหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ นะครับก็มี นะครับทั้งส่วนของพรรคเองนะครับก็มีความ กังวลบ้างนะครับแม้ว่าจะไม่แปลกใจ นะครับไม่แปลกใจในแนวทางที่ศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการอยู่ แล้วก็ในเรื่องที่ผมเองในฐานะที่เคยเป็นสวแล้วก็เคยเข้าชื่อ นะครับ เข้าชื่อร้องศาลรัฐธรรมนูญกรณีพรรคประชาธิปัตย์เคยแก้มาตราหนึ่งเก้าศูนย์แก้เรื่องที่มาของสส มาตราเก้าสาม เก้าแปดมันก็น่าจะประจวบเหมาะกันพอดีนะครับก็ ดูแล้วเนี่ยนะครับทางการวิเคราะห์ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็บ่งบอกให้เห็นว่า เป็นอีกคำวินิจฉัยหนึ่งนะครับฟังดีๆนะครับเป็นอีกคำวินิจฉัยหนึ่งที่ ศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยน่าจะทำให้ดุลยภาพ อำนาจอธิปไตยระหว่างรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลเนี่ย มีความเบี่ยงเบนไป นะครับ วันนี้นะครับก็อยากจะเรียนเรื่องนี้ยืมคำของศาลมาใช้บ้างเพราะศาลเองเนี่ยกำลังจะมองว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับทำให้เสียดุลยภาพ นะทำให้สมาชิกรัฐสภาเนี่ยนะครับถูกล่วง ก้าวล่วงจากฝ่ายรัฐบาลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันควรจะมาดูในขอบเขต นะครับว่าการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะครับก้าวล่วงหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า นะครับในเฉพาะบางประเด็นบางคำวินิจฉัยนะครับ เช่นกรณีการแก้รัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่ง มาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับที่มาสวและก็ฉบับสุดท้ายคือมาตราหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับศาลรัฐธรรมนูญค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานที่ผิดแผกไปจาก นะฮะสิ่งที่เคยปฏิบัติมานะครับในเรื่องมาตรา หนึ่งเก้าศูนย์ ครั้งนี้เนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญเองเคยไม่รับวินิจฉัย แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเองก็ไม่ได้ไต่สวนขยายความนะครับในครั้งก่อน นะครับที่ไม่รับวินิจฉัยว่าเป็นการกระทำตามมาตราหกสิบแปด วรรคหนึ่งหรือไม่ นั่นก็คือกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์แก้นะครับผมเป็นผู้หนึ่งที่ร้องด้วย นะครับเป็นผู้ยื่นคำร้องนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็อ้างว่าหนึ่งห้าสี่ไม่ใช่อำนาจศาลศาลไม่มีอำนาจพิจารณาร่างพระราช ร่างรัฐธรรมนูญนะครับเพราะเป็นญัตติอันนี้ยังติดตาติดใจอยู่แต่วันนี้ศาลก็เลือกที่จะมอง ในอีกมุมมองหนึ่งโดยไปอ้างมาตราหกสิบแปดวรรคหนึ่ง อยู่เรื่อยไป นะครับซึ่งมาตราหกสิบแปดวรรคหนึ่งนั้นเป็นเรื่องการห้ามการกระทำนะครับที่เกี่ยวกับการได้อำนาจการปกครองนะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่ครั้งนี้เนี่ยเพื่อนสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเป็นแก้ไขตามอำนาจหน้าที่ตามมาตราสองเก้าหนึ่ง แต่ศาลเองไม่นำพาแล้วนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญต่อคำวินิจฉัย สองสามฉบับที่ที่เกิดขึ้นจึงส่อไปในทางที่จะ เบี่ยงเบนเป็นประโยชน์ทางการเมืองซะมากกว่านั่นหมายความว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะมองว่ากรณีนี้นะครับควรจะเป็นประโยชน์กับเสียงข้างน้อย ไม่อยากให้เสียงข้างมากเป็นเผด็จการนะครับก็จะใช้คำพูดคำจาที่แล้วแต่จะยกขึ้นมากล่าวอ้างนะครับเหมือนกับมองน้ำแก้วในน้ำในแก้วเนี่ยมีครึ่งแก้วเนี่ยนะครับก็ควรจะบอกว่าจำนวนครึ่งแก้วเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับถ้ามองแง่ดีก็บอกว่ามีนะครับตั้งครึ่งแก้วนะครับแต่ถ้ามองในแง่ไม่ดีก็บอกมีแค่นั้นเองเหรอมีแค่ครึ่งแก้วนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมติของศาลที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นหกต่อสามหรือเจ็ดต่อสองก็ดีนะครับเห็นว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีข้อโต้แย้งและก็จะถูกส่งไปยังนะฮะปปช.อีกเช่นเดิมเหมือนมีการสอดรับประสานกันนะครับค่อนข้างที่จะเป็นจังหวะจะโคมซึ่งก็เห็นได้จากนะครับจะมีอย่างอดีตสสพรรค บางท่านเนี่ยนะครับที่เป็นผู้ร้องจะไปรวบรวมรายชื่อประชาชน นะครับอันนี้ก็ตั้งเป็นข้อสังเกตที่ว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีสถานะเป็นสสเช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทยก็เข้าชื่อร้องไม่ได้ นะครับก็อาจจะต้องใช้ประชาชน สองหมื่น ชื่อก็จะสอดรับกันแล้วก็ไปสอดรับกับ การเคลื่อนของกปปส.ด้วยนะครับดังนั้นก็อยากจะแถลงให้ทราบว่ามาตรฐานของศาลรัฐธรรมนูญ เฉพาะในเรื่องหนึ่งเก้าศูนย์ในครั้งก่อนนะครับ เมื่อปีห้าสี่ นะครับกับครั้งนี้นะครับ น่าจะไปคนละทิศคนละทางกันแล้วก็ที่สำคัญศาลรัฐธรรมนูญเองนี่มีอำนาจไต่สวนข้อเท็จจริงถ้าจะไปรับอำนาจของอัยการสูงสุดเข้ามาทำหน้าที่ไต่สวนข้อเท็จจริงก็ควรจะทำให้มันเป็นกิจลักษณะเป็นระเบียบที่สอดคล้องต้องกันไม่ใช่บางเรื่องอยากไม่อยากรับเช่นนายเรืองไกรร้องก็ ไม่ไม่ไต่สวนเลย นะครับก็ให้เหตุผลว่าไม่ใช่ นะครับแต่ถ้าอีกด้านหนึ่งร้องเนี่ยอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับก็ ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็คงจะมีข้อชี้แจงหรือไม่อย่างไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ามีข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับบางเรื่องนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ปฏิบัติในกลุ่มเดียวกันเองไม่เหมือนกันเช่นกรณีที่มาสวเนี่ยเรื่องคำร้องนายบวรเนี่ยคำร้องเหมือนเหมือนกัน แต่บอกยกแต่พออีกสี่คำร้องเก็บไว้แล้วก็เอามาวินิจฉัยอย่างนี้ศาลรัฐธรรมนูญควรจะตอบสังคมได้ว่ามาตรฐานของท่านเป็นอย่างไรมาตรฐานของท่านเนี่ยจะคงอยู่ในความเที่ยงธรรมความ สุจริตโปร่งใสหรือไม่ประชาชนพี่น้องนี่เขาคลางแคลงสงสัยเป็นจำนวนมากอีกครั้งเนี่ยองค์คณะเนี่ยนะครับก็ยังนะครับบางท่านก็ไม่อยู่ในความเหมาะสมนะครับเช่นเคยถอนตัวในบางคดีแต่คดีหลังๆเนี่ยก็ไม่ถอนตัวทั้งทั้งที่เป็นคดีที่เกี่ยวเนื่องจากการทำหน้าที่ในฐานะคนยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมา หรืออย่างกรณีบางท่านที่เข้ามาใหม่ซึ่งไม่ได้รับผิดชอบสำนวนแต่ก็เข้าร่วมการพิจารณาอย่างนี้เป็นต้นนะครับวันนี้สังคมเองเนี่ยอาจจะต้องเลือกนะครับอาจจะต้องติดตามนะครับว่าองค์กรศาลบางศาลนะครับคำวินิจฉัยบางคำวินิจฉัยเนี่ยมีการส่อเจตนา นะครับเป็นไปตามมาตราสองเจ็ดศูนย์ที่จะถูกเข้าชื่อถอดถอนได้หรือไม่ นะครับก็อาจจะมีส่วนนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็คำวินิจฉัยเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่ไม่เกี่ยวข้องทางการเมืองนะครับนะก็น่าจะรับฟังได้แต่กรณีที่เป็นเกี่ยวข้องกับทางการเมืองนะครับเช่นกรณีเงินบริจาคพรรคประชาธิปัตย์นะฮะก็จะไม่ไปวินิจฉัยในประเด็นอื่นๆจะไปวินิจฉัยเฉพาะกรณีนายทะเบียนพรรคเนี่ยนะครับทำเกินเวลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็ทำให้สิ่งต่างๆก็ มองได้ว่ามาตรฐานเนี่ยประเทศไทยจะเอาอย่างนี้กันต่อไปหรือไม่นะครับหรือว่าจะทำให้เฉพาะ คนที่ถูกตัดสินสามร้อย สามร้อยเนี่ยรวมเป็นหกร้อยจริงๆก็เป็นกลุ่มเดียวกันเนี่ยจะมีปัญหากับปปช.ต่อไปหรือเปล่านะครับปปช.เองเนี่ยนะครับก็พอทักท้วงไปเพื่อนสมาชิกทักท้วงไปก็มา ตัดบอกว่าวาระสามไม่เกี่ยวข้องแต่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยที่ติดตามคร่าวๆดูนะยังไม่ได้ดูฉบับจากเว็บของศาลเนี่ยนะครับ ศาลบอกว่า หนึ่งกับสามเกี่ยวข้องสองไม่เกี่ยวข้องคำแปรยติไม่เกี่ยว นะครับซึ่งก็ต้องดูในร่างคำแปรยติหนังสือกรรมาธิการซึ่งมันน่าจะเกี่ยวไปทั้งหนึ่ง สอง สามแต่คำวินิจฉัยของศาลครั้งนี้บอกว่าสองไม่เกี่ยวใช่ไหมเหมือนกับเกรงว่าเอ๊ะคุณเรืองไกรจะไปร้องเอาเอาความผิดกับคนที่แปรยติซึ่งเป็นคนอีกฝากหนึ่งเป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์เป็นคนของกลุ่มสี่สิบสวอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็คงยังยังไม่ได้น่าจะ ตกอกตกใจนะฮะเพราะร้องแน่นะครับก็เขียนคำร้องยกให้เพื่อนสมาชิกพอผมร้องไปแล้วปปช.บอกว่าผมร้องไม่ได้ต้องเป็นสวร้องก็คงจะไปขอความร่วมมือสวเนี่ยนะครับไปพูดคุยกันว่าคนแปรยติคนที่เคยแปรยติให้มีสวจังหวัดละสองคนก็ควรจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยนะเห็นคำวินิจฉัยของศาลกับปปช.ก็อาจจะไม่สอดคล้องต้องกันนะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าคำวินิจฉัยที่ออกมาทางพรรคเองไม่ได้แปลกใจ นะครับและในสิ่งที่ปฏิบัตินะครับแล้วก็ในสิ่งที่จะปฏิบัติอีกต่อไปนี่ถ้ามีมาตราหกสิบแปดกับสองสามเจ็ด พิจารณาเข้าไปด้วยก็คงจะออกมาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็อยู่ใน ความเป็นพรรคการเมืองที่อาจจะไม่ นะครับ ไม่ ไม่ถูก กับคู่ต่อสู้อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าอันนี้ก็ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้นะครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนให้เห็นนะครับเพราะหลายท่านได้สอบถามว่าในฐานะผมที่เป็นผู้ร้องคราวที่แล้วเนี่ยมุมมองเป็นอย่างไรก็ ด้วยความเคารพศาลนะครับผมก็ยึดถือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่ก่อนชุดนี้ตั้งแต่มีศาลมานะครับก็จะเห็นที่แปลกๆออกไปอยู่ฉบับหลังๆนั้นเท่านั้นเองครับขอบคุณครับมีคำถามไหมครับเชิญครับ